สวัสดีครับ ผมโจนะครับ อันนี้เป็น part ที่สองนะครับสำหรับการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ อย่างที่บอกไว้เป็นการออกกำลังกายในส่วนของ lower นะครับ มัดกล้ามเนื้อด้านล่างพวกขาพวกก้นสะโพกพวกนี้นะครับ การออกกำลังกายมัดกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับ จะกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับ แถมยังแบบว่าใช้พลังงานเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดรวมๆหลายมัดนะครับ เป็นการออกกำลังกายง่ายๆนะครับ เป็นการบอดี้เวทซะส่วนใหญ่นะสำหรับผมต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ การออกกำลังกายแบบบอดี้เวทมันจะสร้าง Impact ต่อกล้ามเนื้อไม่เหมือน weight training นะครับ เราก็จะไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อที่มันแบบมัดใหญ่ๆมากๆได้นะครับ แต่ว่าเพื่อกระชับเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ลองมาดูกันนะครับ มีทั้งหมดประมาณ สี่ ท่ายกให้เป็นตัวอย่างนะครับ ลองดูครับ ท่าแรกนะครับ กระโดดสลับขา ท่านี้บอกเลยว่าเป็นที่สุดของผมนะครับ ชอบมากนะครับเป็นท่าที่ดีมากนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆท่า leg lunge นะครับ เพียงแต่ว่าเรากระโดดสลับขากันนะครับ อาจจะดูเหมือนไม่เหนื่อย อาจจะดูเหมือนไม่ได้อะไร แต่บอกเลยว่าถ้าเล่นตามแล้วได้แน่นอนนะครับ ช่วงแรกๆก็ทำช้าๆก่อนก็ได้นะครับ ใช้ประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับ เซตละ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายไหวค่อยไปต่อนะครับสำหรับการเล่นอ่า lower body นะครับ เล่น หนึ่ง วันแล้วควรพักนะครับ ไม่ควรเล่นต่อเนื่องนะ มาดูท่าต่อไปครับ ท่าที่สองนะครับ สควอตเลยนะครับผม ท่าพื้นฐานอยู่แล้วนะ ผมว่าทุกคนทำเป็นนะครับ แต่อาจจะทำไม่ถูกนะครับ ถามว่าท่าที่ถูกต้องที่สุดคืออะไร มันก็บอกไม่ถูกนะครับ เพราะว่าสรีระของแต่ละคนนะครับ ลักษณะของร่างกายของแต่ละคนมันก็ต่างกันนะครับที่บางคนก็บอกว่าห้ามให้เข่าเลยปลายเท้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับล่อย่อลงให้ลึกๆบ้างนะครับ ขึ้นให้ไม่ต้องสุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆมันผมว่าอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ เวลาเราเล่นเรารู้สึกว่าเราโดนแล้วเราโอเคนะนั่นก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาเล่นเป็นนะครับ ให้เขาดูท่าให้เรานะครับนะ ลักษณะของผมก็จะให้คิดว่าเหมือนว่าถูกดึงเอวไปนะครับ ให้ถูกดึงเอวไปด้านหลังเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าโดนก้นนะครับ ท่าที่สามนะครับ sumo squat นะครับ เหมือนกันนะครับ เอาจริงๆถ้า squat ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ก็ให้เอามือมากุมกันประกบกันก็ได้นะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นแรกๆนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักถ่วงก็ได้นะครับสำหรับผมก็ใช้ถ่วงแค่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้มากนะครับ ก็ประมาณนี้ลักษณะก็แบกขาออกไปแบบนี้เองครับ ไม่มีอะไรยากนะ ง่ายๆนะครับ ลักษณะก็ย่อเข่าลงไปแบกขาออกประมาณนี้นะครับจำนวนเซตก็เล่นเท่าๆกันนะครับ กับท่าสควอตปกติ ท่าที่สี่นะครับท่า leg lunge นะครับท่า leg lunge เนี่ยเอาจริงๆนะมันมีทั้ง reverse lunge นะครับเล่นกลับไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ side lunge นะครับก็คือเล่นไปด้านข้างอะไรประมาณนี้สามารถเล่นไปได้ทั้งด้านหลังด้านข้างด้านหน้าอะไรแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทำแค่ด้านหน้าให้ดูนะครับ leg lunge เอาจริงๆท่าที่ผมแนะนำมาบางคนอาจจะมองดูเอ้ยมันอาจจะไม่โดนนะมันจะขามันจะใหญ่ได้ไงมันจะมีกล้ามได้ไงนะครับลองเล่นดูนะครับ ทั้งสี่ท่านี้ถ้าเล่นหนึ่งวันเนี่ยครบเซตนะท่าละสี่เซตนะครับรับรองว่ารู้เรื่องนะครับสำหรับคนไม่ไม่ได้ไม่เคยเล่นเนี่ยอีกวันหนึ่งมีเจ็บมีปวดกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับ ก่อนเล่นก็ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับผม ดูท่า leg lunge ก็จะประมาณนี้นะครับย่อผมจะพยายามทำช้าๆนะ ก้าวแล้วก็ย่อลงไปนะครับสลับเท้ากลับมาเท่านั้นเองนะครับ จบแล้วนะครับทั้งสี่ท่า สรุปนะครับทั้งสี่ท่านะครับเป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆนะครับ ก็อาจจะมองดูว่าเอ้ยมันไม่ได้หนักไม่ได้อะไรมันจะสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมได้แน่นอนนะครับแค่การที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับบนเก้าอี้แล้วเราเตะขาขึ้นมา เตะเข่าขึ้นมานะครับให้กล้ามเนื้อเราได้ทำงานเนี่ยเกิดแรงต้านกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับมันก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแล้วนะครับเพียงแต่เราต้องตั้งใจทำมันอย่างจริงจังให้มันเป็นเซตให้มันเป็นลักษณะที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับกล้ามเนื้อของเราก็จะพัฒนาเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตสวัสดีครับ